สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องเป็นกล้องวงจรปิดครับผมครับเป็น outdoor เป็นนอกบ้านครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นกันฝนกันแดดครับผมครับเอาไปไว้นอกบ้านกันได้เลยเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้ง Wi-Fi เราเตอร์ที่บ้านหรือว่า Wi-Fi hotspot มือถือได้เลยครับผมครับตัวนี้มันจะพิเศษตรงที่มันสามารถมีอินฟราเรดในตัวครับผมครับจับภาพกลางคืนได้ปกตินะครับผมครับอันนี้คือภาพที่เขาจับได้อยู่ณตอนนี้นะครับผมครับเป็นภาพที่คมชัดมากเลยนะครับผมครับนี่ก็คือตัวผมเองตัวกล้องแต่เขาสามารถใส่ Memory Card ได้ถึง 64 GB แต่มันจะพิเศษหน่อยก็คือตรงที่เราต้องขันน็อตออกนะครับผมครับน็อตตรงเนี่ยครับสองข้างแล้วก็น็อตข้างในอีก 2 ตัว แล้วก็ใส่ Memory Card ข้างในเนี้ยครับผมครับตัวนี้เวลาเกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับผมเกิดเหตุฉุกเฉินที่เราต้องการเรียกดูไฟล์ย้อนหลังนะครับผมครับสามารถใส่ได้สูงสุดถึง 64 GB กันเลยmicro SD card เนี่ยครับใส่เข้าไปในตรงนี้เวลาจะดูก็ต้องถอดออกมาครับผมครับเอาไปติดไว้กลางแจ้งเชื่อมต่อ Wi-Fi สิ่งที่เราต้องทำคือต้องมีไฟบ้านครับผมครับเป็นบล็อกไฟบ้าน แล้วก็บล็อกตัวนี้ครับผมครับเราก็รวบสายเก็บไว้ในกล่องกันน้ำนะครับผมครับส่วนตัวกล้องก็ตากแดดตากฝนกันได้เลย แต่ตรงนี้ต้องอย่าให้โดนน้ำครับผมครับเราต้องหากล่องกันน้ำให้เขานะครับผมครับตัวโปรแกรมนี่สามารถเพิ่มกล้องได้ถึง16 ตัวครับผมครับใช้ร่วมกันกับกล้องหุ่นยนต์ได้เลยนะครับผมครับตัวนี้เพิ่มกล้องได้ถึง 16 ตัวตามนี้เลย แล้วก็สามารถจับmotion detect คือว่าตัวจับความเคลื่อนไหวภายในบ้านนะครับผมกรณีเรานอนหลับหรือว่าเราไม่อยู่บ้าน หรือว่าบ้านเราต้องดูว่าเราไม่ต้องมาดูว่ามีใครเข้าออกบ้านหรือเปล่า เราตั้งให้มันเตือนเลยนะครับผมครับกด done ถ้ามีคนเดินผ่านหน้ากล้องมันจะร้อง alarm ครับผมเมื่อกี้ผมเอามือปัดหน้ากล้องครับ มันจะร้องเตือนมาที่มือถือเราเลยเราไม่ต้องไปคอยระแวงว่ามีใครเข้าบ้านหรือเปล่า มันสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับผมครับที่ motion detect เราก็เข้าไปปิดแค่ตรงนี้เองครับผมครับที่ alarm setting กดเลื่อนปิดสีเขียวเมื่อกี้กดเปิดสีเขียวครับเรากด done แค่นี้เองเวลาเรานอนหลับหรือว่าเราไม่อยู่บ้านครับผมครับไม่ต้องรอให้ขโมยขโจรมันมายกเขาไปหมดค่อยมารู้ตัวทีหลังครับผมครับมีคนเดินผ่านหน้ากล้องจับภาพได้ก็เตือนกันได้เลยครับผมครับแล้วโหมดกลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้สังเกตที่หน้ากล้องครับผมจะลองปิดหน้ากล้องดู กลางคืนก็จะ auto เลยนะครับผมครับมันจะเป็นภาพประมาณนี้ถ้ามีแสงมันก็จะ auto ขึ้นมาเป็นภาพสีปกติประมาณนี้ครับผมครับโอเคภาพกลางคืนดูได้ครับผมชัดเจนกลางวันดูได้ชัดเจนครับผมครับสนใจก็ inbox ทักทายเข้ามาได้ครับผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ